สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะครับ ตอนนี้หลังจากเอ่อเลิกจากงานนะครับ งาน เจ ซี ที วี นะครับ ก็จะไปทานก๋วยเตี๋ยวกันต่อ เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าเรามีแฟนขับรถอย่างเงี้ยเวลาขับรถกับแฟนนะฮะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือการเอามือกุมเกียร์ด้วยกัน
คุมเกียร์
เอ้ย กระปุกเกียร์ปะวะ
กระปุกหรือกระโปง
กระปุก เออ นะฮะต้องต้องต้องอย่างนี้นะฮะต้องอย่างนี้ต้องเอามือมือมือวางกันอย่างนี้
อันนี้คุมอะไรครับ
กระปุก
กระปุก
กระปุก กระปุกคือเกียร์
อ๋อนึกว่ากระปุกเออ
เออนะ พูดจาไม่เพราะกันเลยเด็กพวกนี้นะฮะ ก็ตอนนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับใครอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวก็มาเจอกันที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวโบราณใช่ป่ะ อ่า
ทาวน์อิน
อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์นะครับถ้าใครจะมาก็มาแต่ถ้าใคร จะไม่มาก็
ไม่ต้องมา
ก็ก็มาก็ได้แล้วแต่นะฮะ มีมีคนหลับแล้ว ไม่แน่ใจว่าคนหรือเปล่า นะฮะ
เขาไม่ใช่คนเขาเป็นนางฟ้า
นางฟ้าช่างกล้าส่งมาเนาะ อ่าไม่มีภาพลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นสำหรับโซเชียลนี้นะครับ
มีแต่ภาพไลฟ์
มีแต่ภาพแม่ภาพไลฟ์อืมจ้ะ
ตรึกตึกโป๊ะ
เดี๋ยวไงว่าอัปเดตกันครับ สวัสดีครับ